อยู่ในครัวนานๆโอ้โหเข้าห้องน้ำทีไปแบบ
ครับ <laughs> อืม
ที่เคยไป
ปล่อยดวงใจไปกับสายลม ปล่อยทุกความคืนคมไปกับลำธาร ปล่อยให้ชีวิตได้พักผ่อนหย่อนใจสบาย ปล่อยให้ใจมันได้อ้างว้างเพื่อทบทวน
อันนี้ ชมวัดชมวัด
ปล่อยความคาดหวังที่กัดกินหัวใจ
ทหารโซเวียต
ปล่อยมันไปสิ่งไหนไม่ใช่ของเรา
อ๋อ อ่าเป็นอนุสรณ์สถานเนาะ
ปล่อยความผูกพันที่มันคอยวิ่งตามเป็นเงา
นี่อาจารย์มาปั่นจักรยานลูก
ความสุขนั้นมันอยู่ที่เราใช่อยู่ที่ใคร
เออ อ๋อดีเลย
หยุดไปคาดหวัง
นี่อากาศดีกำลังน่า
กับคำพูดของใคร
ปั่นจักรยานแต่ก็กลัว
หยุดไปใส่ใจ
ไหน เอ้ยกวางใช่ใช่
กับคำพูดของคน
กวางเต็มเลย
หยุดการไขว่คว้าค้นหา
<laughs>
ความสุขล้นเพราะชีวิต
ฝูงกวาง โอ้โห มันไปอยู่ป่าตรงไหนเนี่ยมันมาออกมา
ก็ป่าหลังวัดไงคะ
อ๋อ อ๋อป่าแถวนั้น
เนี่ยอากาศดีมันก็ออกมา
ครับ
หญ้านะหญ้า
โซเวียต Memorial
ใช่
หนึ่งเก้าสี่
สงครามโลกครั้งที่สอง ประมาณ เนี่ยแหละ
อืม
ไม่ใช่
อ๋อนี่ภาษาโซเวียต
นี่
ใช่เขาเขาสร้างให้เป็นอนุสรณ์
กี่ปีที่แล้วอ่ะพี่
อ๋อก็นี่ไง
หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง
หนึ่งเก้าสี่หนึ่งถึงหนึ่งเก้าสี่ห้าที่เขาเริ่มสร้างนะคะ
นั่นแหละมันกี่ปี <laughs> เราคิดไม่ออก
เอาก็ ก็ตอนนี้สองพันยี่สิบสี่แล้ว
เออ
ก็เกือบร้อยปีแล้ว
เออ
เอ้ยร้อยกว่าปีแล้ว
สงครามโลกจบไปหกสิบปีแล้วหกสิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ย
เจ็ดสิบกว่า
ก็คุณคุณลุงเกิดตอนนั้น
คุณลุงเกิดหนึ่งเก้าสี่สี่ตอนนี้คุณลุงแปดสิบปีนี้
เออ เออเออ
อ่า สิบแล้ว
ก็แปดสิบปี
ใช่ใช่
นี่ อนุสรณ์สถาน
เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเวลาพาใครมาเที่ยวใช่ไหมทุกคนจะถามว่าไอ้รูปปั้นตรงนั้นมันคืออะไร
อืม เออ
จริงๆอ่ะไม่มีหรอกไม่มีชื่อไม่มีอะไรแต่ว่าเหมือนเขามันเป็นรูปผู้หญิงไงที่เขาแสดงสัญลักษณ์ว่ารอคอยสามีมารบกลับบ้าน
เออ อ๋อ อ๋อเป็นสัญลักษณ์ว่ารอคอยสามีที่เอ่อที่อยู่โซเวียตที่อยู่เอ่อรัสเซียกลับบ้าน
ที่มารบ อืม
รัสเซียบุกมาถึงนี่เลยนะหลวงพี่
เอาก็นี่ไงฝั่งอันนี้เป็นฝั่งเบอร์ลินตะวันออกที่เขาแบ่งกันไงที่เรา
ใช่ นี่ไงฝั่งของ
เออ
ไอ้ฝั่งตรง
รัสเซีย
Checkpoint Charlie ไงคะหลวงพี่ที่พาหลวงพี่ไป
เออ เอาฝั่งเช็คพอยต์ชาลี
เห็นไหมมันจะมีประวัติศาสตร์เยอะ
ว่าเขาทำสะอาดดีนะนี่
ใช่สวนสวยถ้าหลวงพี่มาร้อนจริงๆเลยนะ
สะอาด อืม
มันจะเขียวหมดเลยค่ะ
โอ้สะอาด
มันคนละคนละคนละแบบกับที่วัดเรา
อ๋อ
เนี่ยไหมหลวงพี่สวยไหม
เฮ้ยสวยทำสะอาดสะอ้านสวยงามต้นไม้ก็ เรียงกันเป็นแถวเป็นแนว โอ้โหต้นไม้เรียงกันสวยเนี่ย ตรงดิกเลยอาจารย์ต้นไม้ <laughs>
มีคำว่า
เออถ้าเกิดหน้าร้อนนี่น่าจะสวย
โซเวียต Memorial
เออ หน้าที่ดูแลเด็ก
ที่เกียรติขนาดเขาไม่มีชื่อ
เออ เออไม่มีชื่อแต่ว่าเป็นผู้หญิง
เขาเป็นสัญลักษณ์ว่า
เออ
รอคุณสามีมารบ
เออกำลังเศร้าอยู่รออยู่เมื่อไหร่จะ กลับบ้านสักที ตอนมันจะย้อยมากเลยนะ มันจะย้อยแบบ ละกับละกับดินอะ
พี่รู้ไหมว่า
เออ
หรือว่าจากแก้ววัดเราอะ
เออเออ
ที่เรียงจากแก้วระหว่าง
สวยสวยสวย สะอาดสะอ้านสวยงาม นี่ นี่ประตูประตู
ทหารเขาคารวะเลยถือปืน
อ๋อ
แบบก้มหัวให้เราเลยยินดีต้อนรับ
โอ้
บ้านเราถ้าจะทำที่แบบนี้ก็
สร้าง
ทำทำไมเนี่ยเปลืองไม่ได้อะไร
เป็นอนุสรณ์สถานเขาเนาะให้มาเดินผ่อนคลายได้
หลวงพี่หลวงพี่เห็นไหมคะ
นะ
ที่มันเป็นรูปเคียวที่พรรคก้าวไกลโดนอะเคียวกับค้อนน่ะ
เออ
อ๋อนั่นเหรอ
ที่เขาบอกว่า
<laughs> เออเออ
คอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะหลวงพี่
เออเออเคียวกับค้อน
สัญลักษณ์คอมมิวนิสต์
ที่จริงมันก็
นั่นแหละที่พรรคก้าวไกล
พักแรงงาน
เป็นชาวนาเฉยนะ
ใช่ที่พรรคก้าวไกล
พักแรงงาน
<laughs> เออ
โดนอะ
เกี่ยวกับ
เห็นไหมนายทหารรัสเซีย
นี่ทหารรัสเซียแต่งชุดแบบนี้
เห็นไหมหลวงพี่เห็นไหมเหมือนจักรแก้วไหม
เออใช่ใช่ใช่ คล้ายๆกันเลย
อันไม่ใช่เป็นเหมือนมันคือเหมือนที่ไต่เขาทำดอกไม้กลมๆอ่ะชั้นหนึ่งอะค่ะเหมือนกับว่าเอาเขาเรียกว่าวางวาง
เออ อ๋อดอกไม้พวงหรีด เหรอ
วางเวลาที่
วางดอกไม้สักการะอะไรประมาณนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อฟังดอกไม้สักการะ
มันจะเป็นพวงพวงอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าวัดเรามีจักรแก้วกี่อันนะ
เออเออ
เจ็ด เจ็ดดอก
เออ
เจ็ดหรือห้า อันนี้ห้าเห็นไหมคะ
เป็น อนุสรณ์สถาน
เราเดินไปได้นะคะหลวงพี่เราเดินไปนู่นไปขึ้นบันไดนู่นนะคะแล้วก็หันมองมาทางนี้
อืมอืม ถ้าอยู่เบลเยียมก็วอเตอร์ลูใช่ไหมวอเตอร์ลู
ถ้ายูเครนคืนพื้นที่ให้รัสเซีย
โอ้โห
อนุสรณ์สถานทหารโซเวียต อุทยานเทรพโท อนุสรณ์สถานทหารโซเวียตเยอรมัน เป็นอนุสรณ์สถานสงครามและสุสาน ตั้งอยู่ที่อุทยานเทรพโทในกรุงเบอร์ลิน เบอร์ลินตะวันออกในอดีต อนุสรณ์ออกแบบโดยชาวสถาปนิกโซเวียตยาคอบ เปโลปอนสกี้ โดยสร้างเพื่อรำลึกถึงทหารโซเวียต เจ็ดพัน ถึง แปดหมื่น คนที่เสียชีวิตในระหว่างการรบ ในยุทธการเบอร์ลิน ในระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่ห้า อนุสรณ์สถานเปิดให้เข้าชมในวันที่ แปด พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่เก้า สี่ปีหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุด อนุสรณ์สถานนี้เป็นอนุสรณ์สถานหลักของเยอรมนีตะวันออก โดยอนุสรณ์สถาน เป็นหนึ่งในนามอนุสรณ์สถานโซเวียต ที่สร้างในกรุงเบอร์ลิน โดยมีอนุสรณ์สถานอีกสองที่คืออนุสรณ์สถานเทียการ์เทนในเขต ดามิเทอร์และอนุสรณ์สถานเซินฮอนเซอร์ ไฮเดอร์ในเขตพังโค อนุสรณ์สถานหลักของอนุสรณ์สถานโซเวียต ออกแบบโดยสถาปนิกชาวโซเวียต เยฟเกนี วูเซดิต มีความสูง สิบสอง เมตร อนุสาวรีย์ประกอบไปด้วยทหารโซเวียตถือดาบ กำลังอุ้มเด็กผู้หญิงชาวเยอรมัน โดยยืนอยู่เหนือเครื่องหมายสวัสดิกะที่ถูกทำลาย โดยสร้างจากความประสงค์ ของจอมพล สหภาพโซเวียต วาซิลี ซุยคอฟ โดยรำลึกถึงสิบเอกนิโคไล มาซาลอฟ ระหว่างการบุกครั้งสุดท้ายที่กลางของกรุงเบอร์ลิน โดยได้ช่วยชีวิตเด็กหญิงสาวอายุสามขวบ ที่ตามหาแม่ที่หายไปในท่ามกลางกระสุนปืนกลของนาซี นอกจากนี้อนุสรณ์สถานยังมีโลงหิน สิบหก โลง แต่ละโลงจะจารึกชื่อ สิบหก สาธารณรัฐของสหภาพโซเวียต ในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าหก โดยรวมถึงสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียต คาริโลฟินนิส ต่อมาคือสาธารณรัฐปกครองตนเองสังคมนิยมโซเวียต คาเร ลียา ในชื่อ สิบหก สาธารณรัฐของสหภาพ
เขาก็มา ทำ
โดยที่หินอ่อนสีน้ำตาล
กว่าจะสร้างได้
แดง และโลงหินที่ใช้ในการสร้าง อนุสรณ์สถานโซเวียตนี้
โอเค
ส่วนใหญ่ได้มาจากการทำลายอาคารทำเนียบนายก รัฐมนตรีไรท์
เอาเอาคนมาฝังไว้ที่นี่
หลังจากกำแพงเบอร์ลินถูกทำลาย มีผู้ไม่หวังดีนิรนามได้ทำลายข้าวของในอนุสรณ์สถาน รวมถึงได้สร้างรอยขูดขีดเขียนต่อต้านโซเวียต ทำให้ชาวเยอรมันตะวันออก สองแสนห้าหมื่น คนได้เดินขบวนที่อนุสาวรีย์สถานในวันที่
เจ็ดหมื่นคนเลย
สาม มกราคม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
เจ็ดหมื่น
สู้สู้กันยกสุดท้ายอะ
เออเออเออ
อืม
ทหารเบอร์ลินทหารเยอรมันกับ
ยังไงเขาบอกว่า
แต่
ทหารโซเวียตอเมริกาที่บุกเข้ามา
World War คนคนตายหลวงพี่เป็นทหารโซเวียต
เออ
อืม
สองหมื่นสองพันคน แล้วก็สองหมื่นคนเป็นทหารเยอรมัน
เออ
อืม
เออ
แล้ว more than สามหมื่นคนเป็นคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่
อ๋อ
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ซีวิล
เขาก็เลยทำให้เป็นอนุสรณ์ของชาวรัสเซียอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่
อืมอืมอืมนู่น
หลวงพี่เขา
คนมาเยอะนะพวกนี้ตายหมดแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
ตายหมดยังเจ๊
โอ๊ยโอ้โหตายหมดแล้วหลวงพี่
<laughs>
ตอนเขา
คนยุคนี้ไม่อยู่แล้ว
ตอนเขามารบก็คงจะประมาณกลางคนแล้วเนาะตอนนี้มันแปดสิบปีแล้วถ้าเขาอยู่ก็ร้อยกว่าปีคงไม่มีใครอยู่แล้วแหละ
ครับ ครับมีแต่ ครับ มีแต่นายทหารทั้งนั้นเลย
อืม นี่หลวงพี่เขามีชั้นใต้ดินด้วยนะคะ
เจ๋งๆฮะ เออใช่ใช่ชั้นใต้ดินอยู่ตรงไหนเนาะชั้นเออ อ๋อนั่นไง
ใช่ใช่เออใช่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 อืม
ตรงตรงประตูนั่นแหละใช่ป่ะตรงประตู ตรงประตูเป็นชั้นใต้ดิน จันมาดูหน่อย โอ้โหเฉลิมฉลองอย่างดี นี่
อันนี้อ่านไม่ออก
พี่อธิบายหน่อยสิ
เดี๋ยวนะ Between Remembrance
อืม
โหคนเยอะมากเลย
อืมอืม สิ้นสุดสงคราม
ที่
สมัยนั้นสงครามใหญ่ก็ยังตายไม่เท่าไหร่เนี่ยสมัยนี้สงครามเล็กๆเนี่ยตายเป็นแสนนะทุกวันนี้ครึ่ง
นี่ไงรูปที่รูปที่เก้า
อืม
อันนี้รูปที่เก้าเขาบอกว่ามันเป็นแค่หุ่น ของทหารรัสเซีย
อืม อ๋อมันจะบอกรูปที่เก้ารูปที่สิบอะไรประมาณนั้นนะ
อืม
อืม
อธิบายอืมอืมอืม อ๋อสมัยนั้นอาจารย์
อืม
นี่รูปปั้น นี่ไงพวงหรีด <laughs> โอ้ยเหยียบอาจารย์
โอ้ถ้ายุคแปดสิบกว่าปีเขาสร้างได้ขนาดนี้เนาะหลวงพี่เนาะ
เออแปดสิบกว่าปีที่แล้ว ใช่ใช่ใช่ เยอรมันไม่ธรรมดา <laughs> ถ้าถ้าขนาดแพ้สงครามแล้วยังยังขึ้นมาเป็นอันดับเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของยุโรปเนี่ย
อ๋อถ้าถ้าคนตายเขาเรียกพวงหรีดแต่อันนี้เขาเรียกพวงมาลา
อ๋อพวงมาลาเหรอ
ใช่ไหมคะถวายเออเท่าไหร่นะ
วางพวง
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 มาลา
มาลาใช่ไหม
มาลาเออเออสดุดีเฉยป่ะ
แต่ถ้า ถ้าคนตายเขาเรียกพวงหรีดนะ
เออเออเออ
งานศพ
เออเออ
พวงหรีดงานศพ
ครับโอ
ใช่ ห้นูถามคุณลุงว่ามันเปิดหรือยังคุณลุงบอกว่าให้โทรไปถามเขา
เออ